ขอบคุณมากครับ ลูกจ๋าเมียจ๋า พี่ได้เจอคนที่มีจิตใจงดงามโอ้ยทำให้เราได้เจอกันแล้ว ขอบคุณมากนะครับโอ้ยผมขอบคุณมากงั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ
ค่ะ
หลอกผู้หญิงนี่แม่งหลอกง่ายจริงๆเลยเว้ย ใช้ลูกไม้น่าสงสารเขาหน่อย ก็ใจอ่อนทุกที <laughs> พี่ครับ ช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ช่วยช่วยอะไรนะคะ
พอดีผมจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วรถผมอะน้ำมันจะหมด พอดีผมอยากจะรบกวนขอเงินพี่เติมน้ำมันกลับบ้านที่ต่างจังหวัดหน่อยได้ไหมครับ
เออ แล้วมันต้องเติมน้ำมันเท่าไหร่อะคะมันถึงจะไปขับไปถึงบ้านที่ต่างจังหวัดได้อะ
พอดีบ้านผมอยู่ชุมพรนะครับลงใต้เลย น้ำมันห้าถังเนี่ยน่าจะพอครับถังละร้อยห้าสิบทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ตอนนี้ ผมลำบากมากเลยครับพี่ เจ้านายเนี่ยเขาลดพนักงานออกแล้วผมเนี่ยก็โดนไล่ออกด้วย แถมไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทเลยครับพี่ เนี่ย ถ้าผมไม่มีเงินเติมน้ำมันกลับบ้าน ผมคงต้องนอนค้างทางแน่ๆครับพี่
เออ เออ
ช่วยผมหน่อยนะครับพี่
เจ็ดร้อยห้าสิบนี่มันก็ไม่ได้น้อยๆเลยนะเนี่ย
พี่ช่วยผมหน่อยนะครับ ไม่งั้นผมต้องตายแน่ๆพี่ ผมเนี่ยอดข้าวมาสามวันแล้วครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับพี่ ถ้าผมไม่ได้กินข้าวอย่างเงี้ย ผมต้องตายแน่ๆครับช่วยผมด้วยนะครับพี่
โอ๊ย ไม่ได้กินข้าวมาสามวันเลยเหรอคะ โอ๊ยตายแล้ว พี่ปล่อยให้ตัวเองอดขนาดนี้ได้ไงคะเนี่ย โอ๊ยทำไงดีอะหรือว่าให้ให้ฉันพาพี่ไปกินข้าวก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ พี่ให้เงินผมมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปหากินเองครับ
อ๋อเหรอ เออ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันก็ มีแค่หนึ่งพันบาทนี่แหละค่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันให้พี่หมดเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวฉันไปกดเอาใหม่ก็ได้ พี่ก็เอาเงินไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเอาไปเติมน้ำมันขับรถกลับไปหาลูกหาเมียพี่เนาะ นะคะอ่ะนี่
ขอบคุณมากครับ ลูกจ๋าเมียจ๋า พี่ได้เจอคนที่มีจิตใจงดงามโอ้ยทำให้เราได้เจอกันแล้ว ขอบคุณมากนะครับโอ้ยผมขอบคุณมากงั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
อะไรของเขาวะเนี่ย ช่างมันเถอะ เฮ้ย รู้สึกได้ทำบุญน่ะ การช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยนะ มันช่างเป็นบุญที่มหาศาลมากเลย <laughs> สบายใจจัง เฮ้ย กดเงินใหม่ก่อน
หลอกผู้หญิงนี่แม่งหลอกง่ายจริงๆเลยเว้ย ใช้ลูกไม้น่าสงสารเขาหน่อย ก็ใจอ่อนทุกที <laughs> หวานหมูเลยเว้ย <laughs> วันนี้ได้มาตั้งพันหนึ่ง เล่นละครเก่งจริงเลยเรา <laughs> รีบไปหาเหยื่อต่อดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้เงินกินเหล้าเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เจอเหยื่อแล้วเว้ย ท่าทางจะโง่ด้วย <laughs> เอาหน่อยแล้วเว้ย พี่ครับพี่
ครับว่าไงครับ
พี่ช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ พอดีผมจะขับรถไปหาลูกที่ภูเก็ตนะครับ แต่ว่า พอดีพรุ่งนี้เป็นงานวันเกิดลูกสาวผมนะครับ ผมว่าจะขี่ไปวันนี้ แต่ว่าผมไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทเลยครับพี่ ข้าวก็ยังไม่ได้กิน พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ผมขอตังค์ไปเติมน้ำมันกลับไปหาลูกที่ภูเก็ตได้ไหมครับ
โอ้ นี่จะขี่มอไซค์ไปภูเก็ตเลยเหรอทำไมพี่ไม่นั่งรถโดยสารไปล่ะผมว่ามันถูกกว่าด้วยนะแล้วก็ยังปลอดภัยกว่าด้วยนะ
พี่ช่วยผมหน่อยเลยครับ ผมเนี่ยต้องกลับไปหาลูกครับพี่ ทำไมชีวิตผมต้องตกต่ำแบบนี้ก็ไม่รู้ ต้องมาขอตังค์คนอื่นเขา แถมโดนไล่แบบไม่มีใครเห็นใจ พี่ช่วยผมหน่อยเถอะครับ
อ่ะ พี่เชื่อเองก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ให้ร้อยหนึ่งนะพอดีพี่มีอยู่ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งมันไม่พอหรอกครับพี่ ผมต้องขี่รถไปภูเก็ตนะครับ อย่างน้อยต้องสามพันนะครับ
ฮะ สามพันเลยเหรอครับ สามพันนี่มันพอกับค่ารถเก๋งเลยนะครับ
ใช่ครับพี่สามพัน รถผมมันกินน้ำมันนะครับ ไหนจะระหว่างทางเนี่ย ผมต้องกินข้าวอีกครับ พี่ช่วยผมหน่อยนะครับ
เฮ้ยนั่นมัน ผู้ชายที่มาขอตังค์เราพันหนึ่งเมื่อวานนี่นา ที่จะขอกลับไปชุมพร เอ้าแล้วทำไมไม่กลับชุมพรอีกอะ หรือว่า ตังค์ที่ให้ไป ไม่พอหรือเปล่า หรือว่า ทำตังค์หายหรือเปล่าก็เลยต้องมาขอเงินคนอื่นเขาอีกแล้วอะ โอ้ยตายแล้ว ทำไงดีอะ โอ้ยป่านนี้ลูกเมียเขาจะเป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ย เข้าไปถามหน่อยดีกว่า โอ้ย
นะครับพี่นะพอดีผมก็ป่วยอยู่ด้วยครับ
พี่จ๊ะ สวัสดีจ้า
อ้าวนี่คุณสองคนรู้จักกันเหรอครับ
อ๋อเปล่าจ้าพอดีว่าเมื่อวานอ่ะคุณคนเนี้ยเขามาขอตังค์ฉันไปพันหนึ่งเขาบอกว่าจะต้องเอาไปเติมน้ำมันกลับบ้านที่ชุมพรน่ะเอาแล้วนี่ยังไม่กลับบ้านที่ชุมพรอีกเหรอจ๊ะ
พอดีน้ำมันผมหมดนะครับ
เอาก็น้ำมันหมดก็เอาตังค์ไปเติมน้ำมันสิจ๊ะฉันก็ให้ไปแล้วตั้งพันหนึ่งนี่ใช่ไหม
หึ
<laughs>
อะไรนะ เมื่อกี้เขายังขอตังค์ผมสามพันอยู่เลยบอกว่าจะกลับไปงานวันเกิดลูกที่ภูเก็ต
อะเดี๋ยวนะคะ
แล้วนี่หมายความว่ายังไงอะครับ
อ้าวเดี๋ยวนะ ภูเก็ต แล้วพี่บอกฉันว่าไปชุมพร อ้าวแล้วเมื่อวานบอก อะอะไรเนี่ยมันหมายความว่ายังไงจ๊ะพี่
เออเออคือคือผมจำผิดนะครับเออชุมพรกับภูเก็ตมันใกล้ๆกันนะครับ
หึ ไม่ใช่แล้วมั้ง ไหนคุณเอาบัตรประชาชนมาดูสิเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ผมทำกระเป๋าตังค์หายครับบัตรประชาชนผมไม่มีหรอกครับถ้าพี่ไม่ให้เนี่ยไม่เป็นไรนะครับผมขอบคุณมากครับไปก่อนนะครับ
ไม่ต้องอยู่ก่อนอยู่ก่อนเลิกแถได้แล้วไอ้มิจฉาชีพ คนบ้าอะไรของเงินตั้งสามพันแล้วยังอ้างนู่นอ้างนี่เล่นละครตบตาอีกถ้าแกมั่นใจว่าแกไม่ใช่มิจฉาชีพเอาบัตรประชาชนมาดู
โอ้ยพี่ทำอะไรผมเลยครับผมป่วยอยู่พี่
เอามาเอามาบอกให้เอาบัตรประชาชนมาดูไง
ไม่มีครับ
ถ้าไม่ให้ไม่แกหลับกลางอากาศนะ
เอ้ย
เอามา
ครับครับพี่ นี่ครับ
เดี๋ยวจะเช็คในระบบของมิจฉาชีพดูถ้ามีชื่อแกอยู่ในนั้นแกติดคุกแน่
โอ๊ยพี่จะทำแบบนั้นเลยครับพี่ผมขอโทษครับผมจะกลับบ้านแล้วก็พี่ปล่อย
อยู่เฉยๆ อ๋อนี่ไงนายพีระเดชเลิงสำราญ มิจฉาชีพชอบหลอกเงินชาวบ้านแล้วอ้างว่าจะกลับไปบ้านที่ใต้ ใครพบเห็นให้จับตัวไว้ด่วน
พี่ปล่อยผมเลยครับ
ไหนแกบอกแกไม่ใช่มิจฉาชีพไง
ผมไม่ทำแล้วพี่ผมขอโทษครับปล่อยผมไปเลยครับ
อยู่เฉย
เดี๋ยวนะ นี่สรุปว่าแกเป็นมิจฉาชีพเหรอแล้วที่เมื่อวานมาบีบน้ำตาใส่ฉันมาขอตังค์ฉันพันหนึ่งคือเล่นละครตบตาฉันเหรอ โอ๊ยตายแล้ว เอาตังค์พันหนึ่งคืนมาเลยนะ
ผมผมใช้หมดแล้วครับ
ใช้หมดแล้ว ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นฉันขอตบสั่งสอนแกหน่อยแล้วกัน
อย่าอย่าคุณคุณอย่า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 ผมว่าเรื่องเนี้ยผมว่าเราโทรแจ้งตำรวจดีกว่าแล้วก็ให้ตำรวจจัดการ
เฮ้ย
นะ
พี่ปล่อยผมนะครับ
ไม่ปล่อยอยู่เฉย
ผม ไม่ทำแล้วพี่พี่
โทรแจ้งตำรวจเลยคุณ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ พอดีฉันเพิ่งจับมิจฉาชีพได้ค่ะ คุณตำรวจต้องมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะด่วนเลยค่ะ ค่ะ เฮ้ย
อยู่เฉย
แกติดคุกแน่
ผมยังไม่ทำแล้วครับพี่ปล่อยผมไปเลยครับ พี่ ผมจะกลับบ้านแล้วครับ